สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาเส้นรอบรูป โดยอาศัยทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะคะ คุณครูจะขอทบทวนความรู้เดิม สักเล็กน้อยก่อนนะคะ มาดูตัวแรกนะคะ เส้นรอบรูป นักเรียนทราบมาแล้วนะคะว่าเป็นผลรวมของความยาวด้านนะคะ เส้นรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม ก็คือเป็นเส้นสีแดงนี้นะคะ เอาความยาวของด้านแต่ละด้านมาบวกกันนะคะ ส่วนพื้นที่ค่ะ พื้นที่รูปสามเหลี่ยม มีสูตรว่า เศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวฐาน คูณความสูงนะคะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ โจทย์ให้นักเรียนหาความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมสีเขียวนี้นะคะ สามเหลี่ยม A B C นะคะ โดยเขาให้ความยาวด้าน เอ บี เท่ากับ สามจุดเก้า และความยาวด้าน ซี เอ เท่ากับ สามจุดหก เราต้องการหาความยาวรอบรูปนะคะ เรารู้แค่สองด้าน ดังนั้นนักเรียนจะต้องหาความยาวด้าน บี ซี มาอีกด้านหนึ่ง แล้วก็มาบวกความยาวด้านอีกสองด้านนะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ ด้าน สามจุดเก้า นั้นเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก เป็นด้านที่ยาวที่สุด แสดงว่าเราจะหาด้าน บี ซี บี ซี จึงเป็นด้านสั้นนะคะ จึงจะจะต้องใช้สูตรการลบนะคะ เราก็มาเขียนเลย ความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จะได้ว่า บี ซี กำลังสองเท่ากับ บี เอ กำลังสองลบ ซี เอ กำลังสองนะคะ ตัวสัญลักษณ์นี้ให้นักเรียนฝึกเขียนนะคะ จากคาบที่แล้วคุณครูให้เป็นตัวค่า x เลยถูกไหมคะ อันนี้นักเรียนฝึกเขียนความยาวด้านด้วยนะคะ บี ซี เราไม่รู้เราก็เขียน บี ซี กำลังสองเหมือนเดิมนะคะ บี เอ กำลังสอง บี เอ เท่ากับ สามจุดเก้า ก็จะได้ สามจุดเก้า กำลังสองนะคะ ซี เอ เท่ากับ สามจุดหก ก็จะได้ สามจุดหก กำลังสองนะคะ ทีนี้นักเรียนไปหาค่าของ สามจุดเก้า กำลังสอง ก็คือ สามจุดเก้า คูณ สามจุดเก้า ได้ สิบห้าจุดสองหนึ่ง สามจุดหก คูณ สามจุดหก ได้ สิบสองจุดเก้าหก นะคะ นำมาลบกันนะคะ เท่ากับ สองจุดสองห้า เราไปหาค่า บี ซี เฉยๆนะคะ ค่า บี ซี ก็คือค่ารากที่สองของ สองจุดสองห้า นั่นเองนะคะ ทีนี้เราพิจารณาเฉพาะค่าบวก เพราะเป็นการหาความยาวด้านนะคะ นักเรียนก็ใส่ square root ไปเลยนะคะ square root สองจุดสองห้า ก็คือ หนึ่งจุดห้า นะคะ ดังนั้นนักเรียนก็จะหาความยาวรอบรูปสามเหลี่ยม เอ ซี บี ได้เลยนะคะ ก็นำ หนึ่งจุดห้า มาบวกนะคะ สามจุดเก้า บวก สามจุดหก บวก หนึ่งจุดห้า มีค่าเท่ากับ เก้าจุดศูนย์ หน่วยนะคะ เราก็ตอบเก้าหน่วยนะคะถ้าโจทย์กำหนดเซนติเมตรเป็นนิ้วเป็นเมตรมาให้นักเรียนก็ตอบหน่วยตามที่โจทย์ระบุให้นะคะถ้าโจทย์ไม่ระบุให้แบบนี้นักเรียนก็ใส่หน่วยลงไปนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะจงหาพื้นที่สามเหลี่ยม เอ็ม เอ เอ็น นะคะเราทราบมาแล้วว่าสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมมีสูตรว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวฐานคูณสูงนักเรียนสังเกตข้อนี้ค่ะรูปสามเหลี่ยมสีส้มนะคะเขาให้ความยาวด้าน เอ็ม เอ็น เท่ากับยี่สิบความยาวด้าน เอ็ม เอ เท่ากับสิบสองซึ่ง เอ็ม เอ คือความสูงของสามเหลี่ยมถูกไหมคะส่วน เอ็น เอ เป็นความยาวฐานเขาไม่ได้ระบุมาให้นักเรียนจะต้องหาเองนะคะแล้วนำมาใช้ในการหาพื้นที่สามเหลี่ยม เอ็ม เอ เอ็น นะคะ เราก็มาพิจารณาอีกค่ะพบว่าด้านยี่สิบนั้นเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากแสดงว่าข้อนี้ก็จะใช้สูตรลบเหมือนกันเพราะเราจะหา เอ็น เอ นะคะ วิธีทำความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะนักเรียนก็ฝึกเขียนเขียน เอ็น เอ ที่เราจะหาขึ้นก่อนนะคะ เอ็น เอ กำลังสองเท่ากับ เอ็ม เอ็น กำลังสองลบ เอ็ม เอ กำลังสองนะคะนักเรียนเขียนเรียงตามลำดับนะคะฝึกเขียนความยาวด้านนะคะบรรทัดนี้นะ อ่ะ เอ็น เอ เราไม่รู้นะคะ เอ็ม เอ็น เท่ากับยี่สิบก็จะเป็นยี่สิบกำลังสอง เอ็ม เอ เท่ากับสิบสองก็จะเป็นสิบสองกำลังสองนะคะยี่สิบกำลังสองได้สี่ร้อย สิบสองกำลังสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ลบกันเหลือสองร้อยห้าสิบหกนะคะเราต้องการจะหา เอ็น เอ เฉยๆเราก็หาค่ารากที่สองของสองร้อยห้าสิบหกนะคะบรรทัดนี้ครูขอลดบรรทัดนิดนึงนักเรียนจะเขียน เอ็น เอ กำลังสองเท่ากับสองร้อยห้าสิบหกครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยมาเขียน รากที่สองก็ได้นะคะอันนี้ครูขอลดบรรทัดนะคะ เราก็ไปหาว่าเลขอะไรยกกำลังสองได้สองร้อยห้าสิบหกนะคะก็คือสิบหก ดังนั้นเราก็นำสิบหกนะคะมาเป็นความยาวฐานในการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม เอ็ม เอ เอ็น นะคะก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสองคูณสิบหกคูณสิบสองนะคะนักเรียนจะนำสองไปตัดทอนกับสิบหกเป็นแปดก็ได้แปดคูณสิบสองก็จะได้เป็นเก้าสิบหกนะคะเก้าสิบหกตารางหน่วยนะคะหน่วยของพื้นที่ต้องเป็นตารางนะคะนักเรียนดูโจทย์ด้วยนะคะ ตารางหน่วยนะคะหน่วยพื้นที่ อันนี้คือข้อที่สองนะคะหาพื้นที่ใช้สูตรพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ตัวอย่างจงหาค่า x นะคะ นักเรียนดูนะคะลักษณะข้อนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากซ้อนกันนะคะ หาค่า x อยู่ตรงนี้ค่ะค่า x นักเรียนสังเกต เอ ซี เท่ากับแปดนะคะ แต่ บี ดี เท่ากับเก้าเราไม่รู้ว่า ซี ดี เนี่ยเท่าไหร่ถ้าเรารู้ ซี ดี เท่าไหร่เราก็ใช้ความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมาใช้ได้เลย แต่ข้อนี้นักเรียนสังเกตค่ะสามเหลี่ยมรูปเล็กข้างในมีแปดมีสิบเราหา ซี บี นะคะโดยใช้ความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมมุมฉากครั้งหนึ่งก่อนแล้วพอได้ ซี บี เท่าไหร่ไปรวมกับเก้านะคะแล้วจึงไปหา ความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะได้ค่า x ออกมานะคะครูครูจะเริ่มจากสามเหลี่ยมเล็กก่อนนะคะดู ซี บี ก่อนนะ สังเกตค่ะด้านที่ยาวที่สุดของสามเหลี่ยมเล็กนี้นะคะก็คือเลขสิบดังนั้น ซี บี เป็นด้านสั้นเราจะใช้สูตรลบนะคะ ความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ซี บี กำลังสองเท่ากับ เอ บี กำลังสองลบ เอ ซี กำลังสองนะคะ เอ บี คือสิบก็จะได้สิบกำลังสองลบแปดกำลังสอง สิบกำลังสองได้หนึ่งร้อย แปดกำลังสองได้หกสิบสี่นะคะอันนี้ครูนักเรียนแก้ด้วยนะตรงนี้คือ ซี บี นะคะ หนึ่งร้อยลบหกสิบสี่ก็จะเป็นสามสิบหกนะคะดังนั้น ซี บี เท่ากับรากที่สองของสามสิบหกก็คือหกนะคะ เราได้แล้ว ซี บี คือหกดังนั้นด้าน ซี ดี ทั้งหมดก็เอาเก้าไปบวก หกได้เป็นสิบห้านะคะตรงนี้เป็นสิบห้า ตรงนี้เป็นแปดเราใช้ความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมมุมฉากอีกครั้งหนึ่งนะคะจะได้ ตั้งค่า x ก่อนนะคะค่า x ก็คือ เอ ดี เอ ดี ยกกำลังสองเท่ากับ เอ ซี ยกกำลังสองบวก ซี ดี กำลังสองนะคะ เอ ดี ก็คือตัว x เอ ซี ก็คือเลขแปด ซี ดี ก็คือสิบห้านะคะได้เป็น x กำลังสองเท่ากับแปดกำลังสองบวกสิบห้ากำลังสอง แปดกำลังสองได้หกสิบสี่ สิบห้ากำลังสองได้สองร้อยยี่สิบห้านะคะรวมกันเป็นสองร้อยแปดสิบเก้าดังนั้นค่า x เท่ากับรากที่สองของสองร้อยแปดสิบเก้าซึ่งมีค่าเท่ากับสิบเจ็ดนะคะ ดังนั้น x เท่ากับสิบเจ็ดหน่วยข้อนี้ก็เลยต้องตอบสิบเจ็ดหน่วยนะคะ โอเคนะคะ อ่า นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะคุณครูก็จะขอจบการเรียนเรื่องการหาเส้นรอบรูปไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ